ตอนนี้ก็ คุณครูช่อก็พ่นแอลกอฮอล์ให้คุณครูออนนะคะ นี่คือทุกคนที่เข้ามาที่สำนักก็จะได้รับการพ่นแอลกอฮอล์อย่างนี้ทุกท่านเลยนะคะในวันนี้ แล้วก็จะได้ ตรวจ อะไรนะ
ATK
ATK กันทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อความปลอดภัยเรา ต้องเป็นผู้ไม่ประมาทต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะแล้วก็มีเจลล้างมือด้วยค่ะ
ค่ะก็
ที่คุณแม่ยิ้มนะคะได้ส่งมาให้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องทำอย่างนี้คุณครูช่อคุณครูออนพ่นให้คุณครูช่อด้วย
ค่ะ
นะคะ เนี่ยเวลาทุกคนมาเราก็จะพ่นอย่างนี้นะคะ คนทุกคนทุกท่านพ่นอย่างนี้ฆ่าเชื้อ นะคะเพื่อความปลอดภัย ที่สำนักนะคะเราจะได้เผยแผ่พระศาสนาไปนานๆเนาะ สาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ นะคะตัวอย่างฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องย่านนะหมายความว่าไม่ต้องกลัว มากันได้เลยปลอดภัยแต่ต้องตรวจนะคะวันที่โดยเฉพาะวันที่28ทำบุญต้องตรวจ พระภิกษุที่เข้ามาก็ต้องตรวจ นะคะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาได้เลยนะต้องตรวจนะคะแล้วก็พอตรวจแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์กันทุกคนเพื่อป้องกัน นะคะ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องยากเรื่องมากอย่าคิดอย่างนั้นเพราะความปลอดภัยเป็นสิ่งที่พวกเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน สาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ